ไอเดียแต่งตัวแบบขึ้นเครื่องสบาย บุคลิกดีสวยตมถามน้อยอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เท่าที่ได้เดินทางบ่อยๆเนาะมีกระเป๋าคู่ใจค่ะโหลดใต้ท้องเครื่อง 28 นิ้ว แล้วก็กระเป๋าสะพายข้างนะคะ ตัวนี้จะบรรจุได้หลายกิโลนิดนึง แล้วก็เป็นถ้าเกิดว่าไปต่างประเทศที่มีอากาศหนาวก็เป็นแจ็คเก็ตที่หนานิดนึงค่ะ ด้านในเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะ เลือกสีเลือก ไซส์เลือกอะไรให้พอดีค่ะ จะเลือกเป็นกางเกงหลวมๆประมาณนี้ก็ได้ดูดีค่ะ กับ blazer คู่ใจเนาะ นุ่นจะไม่ชอบใส่เป็นเครื่องประดับนะคะ เพราะว่าขี้เกียจถอดเวลาเขาตรวจหลายรอบจะเป็นแค่นาฬิกาอย่างเดียว พร้อมวิ่งค่ะ ใส่รองเท้าผ้าใบ แบบนี้เป็นแบบที่ชอบมากๆเลยนะคะ แบบสุดท้ายคือใส่ประจำที่เป็นกางเกงยืดเข้ารัดรูปเข้าตัวนะคะ พร้อมนั่งจะต้องเดินทางอีกหลายชั่วโมง ประมาณนี้เลยค่ะ เลือกรองเท้าที่ใส่สบายนะคะ พร้อมนั่งพร้อมนอน